สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาเล่นภูคือเก่ามาเก็บเห็ด ฝนตกมาหลายมื้อเนาะ ตกมา 3-4 มื้อแต่ว่าแดดบ่ทันออกดอก เขาเจ้าได้เห็ดลงไปกะบ่ทันได้หลายดอกได้เห็ด เห็ดอีหยังวะ เห็ดเผิ่งขมเห็ดนั่นเห็ดนี่เฮาก็เลยขึ้นมาเบิ่ง บ่รู้ว่าเฮาสิได้คือเขาเจ้าบ่ แต่เป็นไปได้กะอยากได้หลายกว่าเห็ดเผิ่งขมอยู่เห็ดละโงกเขาเจ้ากะฮู้จักหม่องเนาะเขาเจ้าก็เอาลงไป กะพี่น้องมาคอยติดตามกันเบิ่งว่า เฮาจะเจอเห็ดอีหยังบ่หรือเฮาสิได้กลับบ้านมือเปล่า ติดตามชมเด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเห็นแล้ว เห็ดเผิ่งเขาพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่ เบิ่งดู จะมันเกิดแต่ยามใด โอ้ยเราว่าแต่ฝนลงเนาะ นี่ดอกหนึ่งโอ้ยกำลังสิเฒ่าพี่น้อง เอาได้คือเก่า พี่น้อง โอ้ย ไปพี่น้องไปเก็บต่อ พุ่น มากับลูกสมุนมือนี่ หมุนป้าหมุนดงไปพุ่นนะ ไปเฮ้า มันเห็ดบ่ล่ะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิง ใส่ตาโอ้ยนี่ดอกนึงพี่น้องพี่น้อง เอาตะกร้าทอดมันอีกต่างหาก พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่นี่นี่นี่ อุ้ย กำลังงาม สามดอกพี่น้องดอกนึงในตะกร้า แต่มีอีกบ่ อุ้ยนี่ดอกนึงพี่น้อง ว้าอีกกือกินแล้ว แย่งกันกับอีกือพี่น้อง สี่ดอกมึงนี่ หาเบิ่งต่อพี่น้อง ได้ยัง ให้น้ำหมากด้วยนั่นเก็บเก็บ อยากขี้กือกิโลดเฮา กระตาเฮายังว่างเปล่าโรงเลงอยู่ ได้จัก10 ดอกแล้วพี่น้องปนหนึ่ง ไปหาต่อไป โอ้ย สีคือใบไม้แท้วะ เห็ดเผิ้งเขาซุ่มออกใหม่นี่ อีกดอกหนึ่ง เห็นอยู่บ่ โอ้ เคลียร์คือ ไปหาต่อไป ใส่ได้เห็ดหยัง เห็ดอีหยังน่ะ จักเก็บมา เห็ดเผิ้งบ่ เห็ดเผิ้ง โอ้ย อีกือกิน <laughs> ได้คือเก่า คือเก่าเฮา เอาอันนี้ลงกะกะนำ เบิ่งพี่น้อง คอรอแคเลีย โอ้ ไป พี่น้อง ใส่ล่ะ เอา โอ้นี่ <laughs> มึงดู ดอกเห็ดคือจังใบไม้คักหลายแหม มึงดู ว่าสิถ่ายอันว่า โอ้ พี่น้องเบิ่ง หาบ่เห็นมันที่นี่ แต่อยากหัวอีหลี ดอกหนึ่งพี่น้อง อีดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดเผิ้งเขางามๆ สองดอก มีไหม ทางนั้นน่ะ หาต่อไปพี่น้อง พ้อบ่ เบิ่งดีๆ ใส่ เห็ดอีหยังวะติ ใส่เบิ่งดู อุ้ย เห็ดตายเบื่อ เห็ดตายเบื่อ ไปต่อ เห็ดเผิ้งขมพี่น้อง นั่นละ ให้หลานเก็บ พี่ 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 อ๋อ เก็บ ตัดขามันออก นี่ดอกหนึ่ง ว้าย บ่แม่นข้าพเจ้าเหยียบแล้วบ่ พี่นะพี่น้อง พี่น้อง มือมันหลี พี่น้องเห็นบ่นี่ บ่เห็น นั่น นี่ นี่ดอกมัน นี่ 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 นั่นดอกหนึ่ง เก็บ เก็บ เห็นบ่นี่ นี่ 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 ตัดจุดจุดจุดเอารถนะ ตัดเลย เออ เออ พี่ พี่ นี่
มาเป็น
ตัดออก นี่สองดอกอยู่นี่
เอ้า มันขึ้น
ดึงเลย ดึงเลย
โอ้ ขึ้น
พี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง เก็บลง เออ ไปตะกร้าเฮา เอาเบิดเด้อพี่น้อง เห็ดอีหยังก็เอาเบิดมื้อนี้ เอาอีหยัง เอาใบไม้มาได้ใส่
มันโลน
โอ้ ไปหาต่อ โอ้ แล้ว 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 โอ้ย นี่ นี่มาเก็บ เหยียบได้นั่น เหยียบ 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 เห็นบ่นี่ ดึงขึ้น จับดึงขึ้นเลย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่นี่ เบิ่งดีๆเด้อบาดนี่ ว้าย พี่ดอกหนึ่ง เพียแหละ
ไป
เออ ว้าย ไทย เก็บ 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 จิ้ม จิ้ม ขันซุ่มจังสัน จิ้มมา บ่เห็นฮอดคนเก็บเห็ด เก็บแนวใดวะ เก็บใบหมูเบิ่งนำนี่ พี่ นี่นี่ แหล่เอ้ย จิ้มเอา เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง มันกำลังขึ้นพี่น้อง ปุ๊กอิกปิ๊ก นี่ล่ะ นี่ล่ะ เตย พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เอานี่เก็บเอา เหยียบบ่ล่ะหึ น้ำตีนเฮามี เฮาบ่เฮาเหยียบอยู่บ่ จิ้มมาเลย เพิ่งเริ่มขึ้นพี่น้อง เอาบ่เบิดนี่ มึงสิหาในห้องกะตาโจนป่านนี้พาเอาห้องอยู่ โอ้ย มันดอกหนึ่ง ข้างหลัง เตย พุ่น เห็นบ่แดงๆ พี่น้อง อย่าปาก เป็นการเก็บเห็ดที่ช้ามากเลยพี่น้อง เคยเห็นบ่คนเก็บเห็ด ซ้ำนี่บ่ทันแล้วอยู่ 3 ชั่วโมงผ่านไป ถึงเบาๆ เบาๆ ดอกเห็ดสิแตก โยนใส่ตะกร้าปุ๊บๆ เสยเนาะพี่น้อง มึงดู โอ้ มนุษย์ นั่นละพอแล้ว ไปเก็บมา โอ้ บังกล้องอยู่ว่ะ เอาเก็บมา เราหาต่อไปพี่น้อง หากันเด้อ เก็บ เก็บ โอ้ มื้อนี้เขาเอามือเก็บมานำเด้พี่น้อง แต่ว่าเห็นเก็บซ่าเนี่ย
โอ้
จูบมาเลย ท่านเหลียว งัดจังใดวะ หลุดหัวหลุดหางเลย
หัวหลุด โอ้
มันน่ะ โอ้ เลือดไหล ไปหากันพี่น้อง ให้นางเก็บต่อไป เอ้า ใบไม้บังเว้ย
กิน
เอาไปมาบ่ได้ฮ้องฮอดกะตาเนาะพี่น้อง คุณ พี่น้อง คุณ พี่น้อง เห็นบ่ ป้องล่องนั่น พู้นน่ะพี่น้อง พี่น้อง เก็บเลย เก็บเลย ทางนี้ก็สิเก็บคือกัน โอ้ย พี่น้อง อีกแล้ว ป่าเก่า ตอนมากับครูเติ้น อันมื้อนี้ครูเติ้นลาวบ่ได้มาเลยค่ะ เพราะว่าเปิดโรงเรียนแล้ว กองไว้นี่กันเด้อพี่น้อง ไปเก็บกัน เราเปิดเทอมแล้วแหม โอ้ พี่น้องมึงดู จะขึ้นได้ยามใด โอ้ พี่น้องมึง มึง เบิ่ง โอ้ เอาทางพุ่นก็เก็บแล้วค่ะ พุ่น มีพอได้เก็บอยู่ พอได้เก็บพี่น้อง ก็บ่ทันได้หลายดอก เพิ่งขึ้น เพิ่งขึ้น ที่เก่าที่เดิม โอ้ย แหละ เออ อย่าไปจิ้ม อย่าไปจิ้ม เดี๋ยวอีก จะมาเบิ่ง อันน้อยๆ คักๆ อย่าเอาเด้อ จงไว้ เดี๋ยวอีก อุ้ย มื้ออื่นก็ใหญ่แล้วเตย มื้ออื่นเฮามาอีกเนาะ เก็บ เก็บ เด็ดขาเฮ็ดใส่ตะกร้า เบิ่งดูพี่น้อง ค่อยๆ หาไป เบิ่ง หาลางคนเก็บบ่เห็นเลยนี่ เตยเบิ่ง ว้าว พี่น้อง สิได้ไปนำกัน
เห็นดอกใหญ่ก็เลย
ไหน ไหน
ดอกน้อย
โอ้
เฒ่า จะเฒ่า
โอ้ ตาย ตายข้างยังไง พู้นน่ะ เก็บไหม เอาได้อยู่ นี่พี่น้อง สิได้ตัดขานำหลังเด้ บ่ต้องเอามัน เอามาโลดนั่นดอกนั่น เคาะกัน เอามีดปาดปาดขี้ดินออก เคี่ยเคี่ยขี้ดินออก พี่น้อง เอาเบิด มักเฒ่าๆ เบิ่ง เอา โอ้ย ยุงตอม พี่น้องเบิ่ง หาลางคนว่าเห็ดตายเบี้ย ว้าย เห็ดตะไคร้ คุณนาย มันเห็ดตะไคร้นะเธอ ใส่ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เห็ดไตเบื่อบ้ามันหยัง สมกับคนบ่รู้จักเห็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย หาดีๆเด้อนี่ เห็ดตะไคร้ก็มีวะ มีกี่ดอกนะ สองดอก
สองดอก
ใส่ใส่โชว์ดู โอ้ย เกือบไปทางอื่น เห็ดตะไคร้อีบ้าเอ้ย เห็ดไตเบื่อวะนี่แม่ หา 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 เบิ่งดีๆ พี่น้องเห็ดอีหยังนี่ โอ้ เห็ดแป้ง เห็ดนาขาว โอ้ย เอาคือเก่าเลยพี่น้อง ขี้กือกินแล้ว แป้งกันกิน เอาเหมือนเดิม ไป หาต่อไป พี่น้อง พี่น้องว่าอีหยังนี่ ป๊าด อุ้ยรู้ มันอีหยังล่ะนี่ เฒ่าแล้วนี่ โอ้ย คือบ่มีคนเห็นมัน
มันก้อนหิน ใบไม้
เอา มันคืออันนี้อยู่ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เสียดายแท้ เห็ดเผิ้งเลือด โอ้ ตาย ตาย เสียดาย มันมีคนเห็นไหม โอ้ โอ้ เงินไหลไป หาต่อ อ่ะ พี่น้องว่าเห็นเห็ดว่าซั่น ไป โอ้ ส่งเก็บยากแท้ ดึงเลย เอา มันก็ขึ้นเทิงหินจังซั่นวะ ใส่ โอ้ย ปิดไว้ ปิดไว้ มันสิเป็นเสื้ออยู่ เสื้อเดินอยู่ ใส่ โชว์เห็ดดู โอ้ย เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง โอ้ เหลืองงามค่ะ อุ้ย มุ้ยอยู่ บ่มีอีกบ่ โอ้ย มีก็มีดอกเดียวพี่น้องเอ้ย หายากคักเห็ดน่ะนะ บ่ทันได้ขึ้น
เอาสิย่างมาเล่นห้าง
เอาไป หาต่อไป โอ้ย อิหยังวะนี่ พี่น้อง โอ้ย มึงเด้อพี่น้อง เอาเห็ดเกินบาทเนี่ย พี่น้องว่าเห็ดอีหยังนี่ จอบตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้วแล้ววะ 2 เดือนที่แล้วมันเอาบ่ทันได้ มันเอายากแท้วะ ฮะ จังได ตัดไล่ได้ปะ
เป็นตาหยาบแท้
หยาบแล้ว นี่แก่ไหม ได้บ่พี่น้อง มาดู พี่น้องมาลุ้น 2 เดือนที่แล้วว่ามันหน่อยอยู่ ถ่ายมันใหญ่ว่าซั่น มันมามื้อนี้มันแก่แล้วแหม น้องมาเห็นยังนี่ นี่ มันเป็นเงาสิแหม ได้แล้ว อันนี้มันบ่ขึ้นตัวนี้ มันขึ้นพร้อมกันแล้วแต่ว่าเบิ่งเหงามัน พี่น้องเบิ่ง หอม เห็ดหลินจือแดงพี่น้อง ธรรมชาติ เห็ดหลินจือแดงไปกลับบ้าน พี่น้องสิกลับบ้านแล้ว ดอกนั้นเหี่ยวเลยบาดนี้ สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ได้เกือบเครื่องตาอยู่ดอก ว้าย่างไปย่างมาบ่มีเนาะ เขาก็ได้นี่หลายเห็ดอยู่อันเห็ดหลินจือนี่เมื่อกี้ตัดมา ไปกลับบ้านพี่น้อง กลับบ้านกัน พี่น้องกลับบ้านกัน จะกลับบ้านแล้วนี่ เห็ดก็บ่ค่อยมีดอก อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง อย่าลืมช่องคนมักเลาะ channel ได้พี่น้อง กลับแล้ว ไปโชคดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย